สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็กลับมาที่ป่าเดิมที่เราเคยเก็บไมตาเกะกันเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาสำรวจกันว่าเขาเติบโตขึ้นเยอะแค่ไหน หลังจากที่เราเก็บไปรอบที่แล้วเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน คิดว่าน่าจะมีอีกเยอะเลยล่ะ เพราะว่าเขายังเป็นแบบเล็กๆๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ไปเลยค่ะ ไปดูกันต้นนี้เพิ่งจะออกอ่อนๆเลย มีหนึ่งกอ น่ารักมากเลย สองกอ สามกอ สี่กอ กอนี้ใหญ่นะ นี่มาดูกอนี้ลูก ไว้
สวยนะ
รักเนาะ นี่
นิ่มใช่
มันออกกันแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะปีนี้เนาะ
อืม
ออกไปเรื่อย ออกไปเรื่อยเลย ไม่มีเว้นช่วงเลยนะ
ออกไม่เลิกนะ ออกกันไม่เลิก
อืม สวยอะ ว้าวอะ ก่อนแล้วมันไล่ นี่นี่คอกำลังจิ๋วจิ๋วน่ารักนะ น่ารักมาก ระวังกระเด็นขึ้นล่ะ
ตัดเขาเลยดีไหม
มาตาเยอะโอ้โห สวยจังเลย ขอดูหน่อยสิ เอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมากๆ จิ๋วติ๋วติ้ว นี่จิ๋วเดียว อืม น่ารัก ขนาดนี้กำลังกินเลยนะ น่ารัก เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอวางไว้ด้วยกันกัน ที่น่ารักเนาะ โอ้ย น่ารักมาก น่ารักมากๆ ก้อนนึงอืม มีใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยเนาะ นี่ได้กะห้า ได้กี่อัน ทั้งหมดห้าอันเล็กๆ วางกองรวมกัน อุ้ยอ่อนๆกำลังกินเลยอันนี้ สวยอะสวย เร็วเร็วเก็บใส่
ถุงเราก็สีสัน
สวยสวยเลย คิดว่ามันจะโตกันหมดแล้วนะ ยังมีเกิดเต็มเลยนะ เกิดใหม่ต้นนี้มีกอหนึ่งเล็กๆ อันนี้อ่อนๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บกอนี้ นี่
นี่นะ อ่อนๆอยู่เลยนะ
ใช่อันนี้
คืนฝนตกมันเปียก
อันนี้สวย สวย
โอ้ เนี่ยใบโอ๊ก
อืม อ๋อ มีคนถามถึงใบโอ๊กก็เป็นยังไง อันนี้เราเจอใบแห้งเขาอยู่ตรงใต้ต้น
ให้ดูข้างหลังเขา
จะเป็นแฉกๆนะ
ให้ดูข้างหลังเขา
ใบโอ๊กจะเป็นแฉก
เราก็หั่นทิ้งเนาะ
ๆ นี่จะให้ดูใบโอ๊กด้วย นี่ ใบเขียวต้นมันสูง เดี๋ยวถ้าเจอใบสีเขียวจะถ่ายให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง อืมกอนี้ยังอ่อนๆอยู่ ไหน ขอดูด้านหน้าหน่อยสิ สวยไหม นี่ นี่ สวยงาม ป่ะ ดูกันต่อ กอนี้ก็ยังอ่อนๆเลยนะ อืม
เราก็จะ มีคนแนะนำมาว่าให้ตัดขาทิ้งไปใช่ไหม กลับบ้านไปแล้ว ล้างลำบาก จริงนะ
อืม มันก็ยังเกิดกันเยอะแยะนะ
อืม
เกิดไปเรื่อยๆ เกิดไปเรื่อยๆนะ ไหนดูสิ หันขึ้นมาให้ดูหน่อยสิ โอ้ ยังสวยนะ ก่อน้อยๆ น่ารักนะ
กำลังสวยเลยนะ อุ้ยตายแล้วนิ่มจังอ่อนมาก
มันเพิ่งจะออกช่วงนี้แหละ พี่ขาวจ่อยเลย
ขาวจั๊วะ จับดูดิ ยังนิ่มอยู่เลย นิ่มมากๆ
อือฮึ สวยเนาะ ดูค่ะ บริเวณนี้อีก กี่กอ เห็นเล็กๆด้วยสาม
หนึ่งสอง สี่กอ
หนึ่ง สอง อันนี้อาจจะสองกอติดกันมาเนี่ย แล้วก็ข้างในนู้นอีก ข้างในนี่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  อยู่ข้างในหินนี่อีก โอ้สวยเนาะ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวเรา เอากอนี้ไหม กอนี้สวยอะ กำลังอ่อนเลย กอนี้สวยๆเลย วู้ อืม สวย
แล้วก็ไม่เอาดินไปบ้าน
ไม่ใช่แมวดินไปบ้าน มันล้างไม่ไหว
<laughs> ไม่
เวลาดินเยอะๆมันล้างไม่ไหวเด้อ
ไม่มีปัญญาล้างใช่ไหม
อืม ล้างไม่ไหวกันเลยทีเดียว
แล้วก็คลีนเขา เท่าที่เราจะทำได้เนาะ
อืม ตัดทิ้งไว้ตรงนี้ให้ก็เกิดต่อปีหน้า นี่ ขนาดนี้กำลังสวยนะ พูดถึง เวลาเราแจกเพื่อนแจกใครก็ให้เขาไปเลยยกกอไปเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้สองกอนะ ใหญ่อยู่ แต่ไอ้กอข้างในนู้นอะ เหมือนมันไม่ค่อยโดนแดดไงนะ
เราเอากอข้างในดีไหม
ขาใหญ่มาก
ดูขาเขา
อันนี้คืออยากได้ขาใช่ไหม
ใช่
เรื่องเรื่องอยากได้ขาเห็ด
เรื่องของเรื่องอยากได้ขาเขา
มันอยู่รกใช่นะเออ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 อุ้ยอุ้ยขาวจุกเลยอะขาวมาก ขาวมากๆ สวยเนาะสองกอเล็กๆ
กอเล็กเนาะ เราเอาเล็กๆนะ
อืม
เราไม่เอากอใหญ่
อืม
อุ้ย ขอโทษ โทษนะ เขาติดแน่นว่ะ อันนี้เขาติดแน่นนิดนึง แตกหมดเลย ไม่เป็นไรไม่มี
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้ยังเห็นขามันอยู่นี่ ตัดขาเอาได้
ขอวางอันนี้ก่อนได้ไหม
โอ้ย มาถ่ายมุมนี้สวยเชียว
ตัดขานะ ดึงเลยดีกว่า
ดึงจะง่ายกว่านะ อืม สวยเชียว อืม ไป อืม เหมือนเป็นสองกอเล็กๆอยู่ด้วยกันเนาะ
อือฮึ เหมือนดอกกุหลาบเลย
จิ๋วเลย รอบสองใช่ไหมอันนี้ อันนี้เห็ดเกิดแบบรอบสอง กอนี้สวย กอนี้กำลังอ่อนๆ อีกอนี้สีสวย ชอบชอบเด็กๆแบบนี้ ดูหน่อยสิ
ชอบเด็กใช่ไหมคุณป้า
<laughs> สวยอ่ะ
ป้าชอบเด็ก
อันนี้สวย อันนี้สวย
นี่เราไม่เคยเห็นเขาตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยดูสิ ดูสิ
แต่กอนี้ไม่ไม่เอาละกอนี้ไม่สวยละนะเปิดถุงหน่อยสิคะ อืม อันนี้สวยมากเลย โอเคไปอันนี้เล็กนิดหนึ่งนะ อืม
ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
เออชอบเล็กๆ เกิด ที่เกิดเล็กๆก็ยังเยอะเนาะ
อืม เยอะอะเขาก็ค่อยๆเกิดนะไล่ไปเรื่อยๆ
อืม เกิดเกิดไล่กันไป ที่แก่ก็แก่ไปนะ
แก่แล้วก็ไม่เอานะปีนี้เราเลือกได้
ไหนสิ
อืม
<laughs> เล็กๆไปเล็กๆอุ้ยตัวน้อยตัวน้อย ตัวจิ๋วเดียว
แถวนี้เขา
แน่นปังเลยใช่ไหม
เหมือนดอกกระหล่ำ
อือหืออันนี้อันนี้อย่างแน่นเลยนะแน่นมาก แน่นมากข้างหลังนี่ดู ตันตึกเลย อีนี่แน่นมากถ้าโตคงใหญ่เบ้อเริ่มนะ ไป เต็มถุงแล้วมีหลาย